สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กับ Pokémon Leaf Green นะครับผม โอเคครับวันนี้พอดีที่ไม่ได้อ่านนะไม่ได้ไปไหนหรอกครับไปเรียนนี่แหละโอ้โห มันสดใสนะฮะว่าเอามาไง test เอานะฮะโอ้โห นี่ฮะดูดีๆนะฮะ เฮ้ยกว่าจะทำได้ตอนแรกจะหัน test เป็นของ Nintendo DS แต่ดันไป test เป็นเจอของแต่นี่ให้ตายเถอะบ้า โอเค พอดีเล่นเพิ่มไปหน่อย23 24ไปแล้ว จะทำอะไรวะ อ๋อ เดี๋ยวไปเคลียร์กันเกมก่อน เธอคงรู้ทั้งหัวใจฉันอยู่ที่เธอหมดแล้วตอนนี้ โอเคเราจะไปนี่นะฮะ ถ้ากดตีนที่สุดในสามโลก ใจต่ำ นาฬิกาคงไม่บอกคืนแล้วว่าโลกของฉันที่ไม่มีเธอคงว่างเปล่าอยากอยู่ดูแลเธอฝันดีแต่ใจก็รู้ดีคงเป็นเวลาของฉัน อยากจะอยู่กับเธอให้นานนานนาน อ๋อปรับ ไม่งั้นกระตุก นี่ขนาดกด spacebar แค่200เองเหรอวะ ตายเถอะ เอา ช่างมันเถอะเอา เมาโทษ นี่ไปไกลหน้าท้องอยู่นะครัชโอ้โห กระตุกชิบหาย เอา เมาโทษ กำบาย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 จะพูดเอ็กโคเอ็กโคหาพี่แหละ ให้ตายเถอะครัช โทษ กลัวอะไรเราเก่า เจ็บเอ้า ที่เธอหมดแล้วตอนนี้ แทนคำบอกลาเมฆฝนบน ต่อเลยได้ไหม อย่าปล่อยให้ตัวฉันไป อ่ะโอ้ ว่ารักแทนคำบอกลาเมฆฝนบนฟ้าคงรู้ดี คืนนี้ฉันได้อยู่ อุ๊ย ให้เขา เธอ ใจเย็นใจเย็นใจเย็น โอ้ เพลงนี้ชื่อว่าเพลงเหงานะฮะสำหรับคนที่ยังไม่เคยเหงาก็จงเหงาสัก ไม่ใช่นะครับ กำโทษโทษ อาจจะเหงาบ้างบางที เพ้อบ้างบางคราว ทั้งที่หลับตา ก็ยังคิดถึงเธอ แม้เคยเป็นผู้ยังอดีตที่ไม่มีวันหวนคืน ลองฉันลองเปิดใจ ทั้งเพียงใช่ใครสักคน เข้ามา แล้วฉันก็พอ อยู่คนเดียวเสียดีกว่า อาจจะมีใครเข้ามาแทนที่เธอ อยู่อย่างคนเหงาเหงา อยู่กับความเดียวดาย แม้ใครจะมองว่าทุกข์แต่ฉันกลับสุขใจ อยู่เพื่อคิดถึง เธอ ได้คิดถึงเพียงแต่เธอ แค่เพียงเท่านี้ก็สุขใจ ต่อให้เหงาตายก็ยอม ถึงใครจะมองว่าฉันดูงมงาย ฉันเพียงปรับใจ กลืนอยู่เพียงที่เดิมแม้นั้นเป็นเพราะยังอดีตที่ไม่มีวันหวนคืน ลองฉันลองเปิดใจ หวังเพียงให้ใครสักคน เข้ามา แล้วฉันก็พอ อยู่คนเดียวเสียดีกว่า อาจจะมีใครเข้ามาแทนที่เธอ อยู่ยิ่งคนเหงาเหงา อยู่กับความเดียวดาย แม้ใครจะมองว่าทุกข์แต่ฉันกลับสุขใจ อยู่เพื่อคิดถึง เธอ ได้คิดถึงเพียงแต่เธอ แค่เพียงเท่านี้ก็สุขใจ โอ้ โอ้ยแรง เอาไปจับ อุ้ย อะไรนี้ เหงา อยู่กับความเดียวดายแม้ใครจะมองว่าทุกข์ <coughs> โอ้ย เธอได้คิดถึงเพียงแต่เธอ แค่เพียงเท่านี้ที่ฉันพร้อมที่เท่านี้ โอ้ yeah yeah อา อาอา ใครจะมองว่าทุกข์แต่ฉันเก็บสุขใจ อยู่เพื่อคิดถึง เธอ คิดถึงเพียงแต่เธอ แค่เพียงเท่านี้ก็สุขใจ ต่อให้เหงาตายก็ยอม ฉันพร้อมรอ เพื่อคิดถึงเธอ เหงาเหงา ข้างในจิตใจ ฉันจะยอมทำทุกทุกทางฉันพร้อมที่ทำทุกอย่างเธอมีความสุข อะไร โอ้โห เพิ่ม อ๋อเหรอ จำเพลงนี้ไว้ ต้องเข้าใจเด้อ อ๋ออ๋อ โอ้โหตื่น ใจเย็น อุปสรรคนะ เห็นบัตรด้วยนั่นโอ้โห ก็ ไม่ คิดเขาทำไม ไม่ เมื่อกี้ได้คิดที่ข้ออดจับเลย เอาที่ก็ห่วงไป สปาร์คโดนปุ๊บช็อตเลยนะนี่ใจเย็น กาวไปเลยช็อตไม่เข้า กราว ช็อตไม่เข้าจิ้ม ไม่ตาย ไม่โอ้ซูเปอร์ซูเปอร์ ไม่ใช่จะจับ เปิดจะจับเฉย อ้าวตีตายดิ อุ้ยบึ้ม แล้วก่อน ดอกสวยงาม เปอร์เซ็นต์ไปเลย อิเล็กโทรส แพ้ธาตุเก่า น้องไป ธาตุเก่าเราไปเก่ากับพื้นแหละ วิลลี่บาเนาะ สปาร์คไม่เข้า เอานี่ มันก็ฟอก ปิ๊กปิ๊ก ยังไม่เชิงมาเท่าไหร่ ผู้ชนะที่ยิ่งใหญ่ เราไปแอบ ตี ดูด โหดร้ายมาก กำแพงที่ล้มล้มเลิก กับสองตาแพ้แล้ว เนี่ย Moonstone Have you for me มีคนเห็นฉัน มีคนหาฉันเจอหรือไม่เท่าไหร่บอบอบอ เป็นไงครับ Double kick ถ้า double kick เป็นท่าต่อสู้ นะ แป๊บนึงแล้วกันปิดปิดปิด โอ้อย่าเลยเจ็บมากอ๋อ ปิดเถอะ อ้าวชิบหายเลยตัวนี้ เข้าไปเลย รู้สึกเลื่อนขึ้นเยอะเลย ไปไกลหน้าแป๊บ เรื่องกันเยอะเลย นี่ โอ้เอาไป300%อ่ะ อุ๊ยติดพิษ ยาพิษบอดี้สแลม ไม่รู้นะใช่ปะ อ้าว คุณหลอกดาว บินไปก็ได้ เดี๋ยวเขามาก็ได้เดี๋ยวเจอเดี๋ยวรู้เรื่อง อีกก็3 ทุ่มครึ่ง เดี๋ยวรู้เรื่องอะไรเป็นไง ก็แล้วกัน แต่เปิดเพลงได้ หรือว่าไม่ได้หรอ โอ้ก็310ไอ้300กว่าเลย ไกลหน้าเลยตัวดูเน็ตเลยชั้นดีเลย เดี๋ยวรอให้ข้อเดี๋ยวท่านน้ำกดเขาจะมาจบ ไม่คาปิคอน ลิซาดอนมันตีคิติคอล โหดพอ ไอเวลยังดีอ่ะโอ้โห102เกลียดมากเลย นะ เกลียดครัชเกลียด ยิ่งคิดก็ยิ่งเกลียดเกลียดเกลียดไม่ใช่ ครั้งดักควายบอกว่า ใช่ด้วยเอ้ยแต่ปืนมันเลยหายากเอ้า อะไรเว้ย ไม่มันจะมี มิชชั่นซีมัน ปืนมันรักษาปืนมันไข่ โอ้โหพายุหมุน โหดโหดโหด เพลงต่อไปมีชื่อเพลงว่า Pretty Boy นะครับ เอาสิ อีอะไรเนี่ย ลืมละ พี่ พี่โจเฉยเลยพี่เจียน เดินมาสิครัช ยืนทำไมเลยตรงนั้น อ้าว จะมาเจอไหม ยังอีกยิงเอาเธอ ยิง นั่น พอเดินมาหาคน It is a Spartan ไม่ข้าไม่อยากเป็นเป็ดน้อยไปเลยหายกับสายลมเอ๊ะโดนโอ้โหโดนตัวเอง ให้ตายดิยิงทันตรงข้ามกับท่าที่เราแพ้โอ้โหจะยิงแรง แรง นายอย่าเบิร์ดิพี่เจ็ด พี่เจี๊ย พัดมันไปไกลเลย โอ้ไม่ไอ้พี่ <coughs> เสียงไม่ถึง เสียงไม่ให้ ให้ตายเถอะครัช Baby, the world out now. ขนาดเร่งแล้วเนี่ย600จะลื่น แต่นี่มันแค่300เดี๋ยวก็ที่ลื่นอยู่ เจอกันพายุ อ้าว ไม่แฟร์เอาดิอาจจะยังอีก ความเร็วมันเหนือกว่า ควิก พี่เจี๊ยดเหรอ ไม่กลัวหรอก แค่นี้เหรอกล้วยกล้วย อย่ามาติดกิ๊กก็พอ เดี๋ยวก็ใช้นั่น ไม่ใช้นะ โอเค เยี่ยม โอ้โหเพิ่งมาใช้ ควิก เราเริ่มก่อน โอ้โห อ้าว จะดีดคนเหรอ ตายเถอะ เรากูสาดีใจกูจะได้สู้คู่แล้วเย้เอ๊ะอาจจะ มาสู้ทีละคนยังไง ยังไงแท็กไม่เอา เดี๋ยวติดไฟฟ้า Critical not very finish แต่ไฟฟ้าช็อตขึ้นไม่ค่อยเข้า เอาไง หาอะไร โลล่า อ๋อ นึกว่า LL โถ ไม่ได้เล่นหรอก พูดไปงั้น ไม่ได้เล่นหรอก ฮอน LL โดต้า PB ว้า เยอะ ไม่ได้เล่น อ้าว เปลี่ยนร่างพอดีเลย เอาเย่ เปลี่ยนร่างแล้ว Many world Oh my pretty boy I เราไม่คือแค่ตายเถอะครับ ตัวเล็ก หาอะไร Follow me คำตามฉัน ไม่ โอ้ ตามไปเลย ขอดูดเลือด เอ้ย ไม่ใช่ ขอเพิ่มพลัง แฟต เอาแฟตให้มันงง อย่าหยุด หยุดจนได้ ไม่ค่อยเชื่องเท่าไหร่พอเอาไป test มามันไม่ค่อยเชื่องชิบหายแล้ว triple 3รอบอ่ะ ได้ใช่ไหม triple flash เรียบร้อยการมองเห็นต่ำลง เราจะยื้อเวลาแฟลชอีกรอบ การมองเห็นต่ำลงอีกรอบ โอเค การมองเห็นต่ำแล้วเอ้าเราต่ำลงหรือมันต่ำลงวะ defense มันเพิ่มขึ้น ต่ำตามชั้นอีกแหละ เก็บท่า ดิช ยังอีก จะได้ใช้ไหมเนี่ยฮะ โอ้17แล้ว เลเซอร์ โหดูท่าแต่ละท่า เอา defense ลด attack ลด defense ลดโอเคไม่เป็นไร เดี๋ยวให้เวล36ก่อน ตอนแรกอ่านเป็นโคบอล ไปเลยบอล เดี๋ยวใจเย็น ปลา มันมีแบบว่าปลา triple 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 ด้วยนะโอ้โห triple เลเบลแบบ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  critical hit ได้หนึ่งแต้มไม่ใช่นะมัน hunter hunter เดี๋ยวแบบ ผู้หญิงครัชคา บอบอบอ ตัวอะไรพีเทียส เอ้ยโปโกะดิ ที่ตายเดี๋ยวพูดผิดโอ้ อ้าวตีพวกบินไม่ได้โอ้ ตายรีบ เอาไปเลยเปอร์เซียน ฉันก็พืชออกไปจนตายอ้าว อ้าวได้ ผ่านมาเจอให้รู้ว่าเขา กำลังคิดถึงเธอกำลังเฝ้าคอยกำลังเฝ้ามองเคียงข้างเธออยู่เสมอ ไปเลยเข้าเต็มที่ ประสบการณ์การเล่นภาคคริสตัลมา ทำให้เรารู้ว่าเพื่อชนะไฟฟ้าได้ แม่ แต่ยิ่งเวลสูงเท่าไหร่ยิ่ง critical เยอะ เพเด2เปล่าวะอยากเล่น ไม่ใช่นะฮะคอมยัง XP อยู่เลยจะไปเล่นแหละไอ้บ้า ไอ้บ้า คอมยัง XP อยู่เลยจะไปเล่นแหละให้ตายเถอะคัช และกลับเข้ามา Ford X Focus Engine ไปเลย มาเล่นกอล์ฟฟอกวิ่ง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 ถ้าเป็นมาริโอดิ้ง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 เพลงตืดถ้าเป็นเสียงของมาริโอ ตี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  ทำได้แค่นั้นแหละขี้เกียจละเมื่อย50 55ฮ่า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 อีกแล้วจ่ายตังค์เหรอฮะรวยเหรอรวยเหรอ รวยแต่เขือ กำโทษโทษโทษจะปวดจะปวด ตายไหมวะเนี่ย ก็ตายวะ จะไปยิ้มห้าก่อนยิ้มหกดี ไม่รู้นำสู้คำยิ้มได้เปล่าถ้าสู้ได้ก็อยากสู้ เล่นแดนเยี่ยม เยี่ยมเลยครัช วายวิบแซทวัน ตอนแรกผมไม่รู้อะไรวะวายวิบ อ๋อแต่พอไปดูไป อ๋อวายวิบแซทวันนี่เองโอ้โหก็จะแปลออกได้ตายเถอะ เมื่อก่อนตอนเด็กก็เป็นอย่างนั้นแหละแปลไม่ออกแต่เดี๋ยวนี้แปลพอได้อยู่ เพลงนี้ชอบมากเลยวิธีใช้สิงโตนำโชคฟีเจอริงกับสิงไอ้สแตม สแตมเขามีไว้แปะสตางค์เขามีไว้เก็บถ้าเอาไปเลี้ยงเด็กๆเราอาจจะล้มละลายสิงโตมีไว้ในสวนสัตว์อย่าเข้าไปใกล้เดี๋ยวโดนกัดถ้าเอาไปเดินตลาดนัดผู้คนจะหนีก็เจอคนสวยเช่นเธอ โอ้ โอ้โอ้โอ้ มองที่ไรหัวใจผู้ชายชุ่มช่ำ ไม่รักจะเจ็บช้ำก็รู้ว่าเพลงทั่วไปวิธีใช้เพื่อฟังเท่านั้น ก็รู้ว่ายาที่หมอให้วิธีใช้เช้าเย็นอาหารกลางวันแต่ไม่รู้วิธีจะ รักเธอไปหมดหัวใจทั้งที่เธอใช้เพื่อมองเท่านั้นอยู่ โอ้ รถยนต์เขามีไว้ขับเตียงนอนเขามีไว้หลับถ้าเราจะขับและเราก็หลับนั่นคือสภาวะอันตรายกีตาร์เขามีไว้ดีดปากกาเขามีไว้เสียจึงตัวดี เสียเฉยเลย ทุย โอ้ โอ้ มองที่ไรหัวใจผู้ชาย <coughs> ไม่ติดอีก จะเข้าไปแล้วจะเจ็บช้ำ เฮดบัตพอวะ ก็ใส่ยาพิษจังเลย แตกฟรีไป2ลูกแล้วเนี่ย เล่นรักเธอไปหมดหัวใจ เอ เยี่ยม เงย ไม่ จะวิ่งไปถึงอิมพาวไหมวันนี้ ไม่ไหววะ เราอยู่แถวนี้แหละไม่ไปไหนละ เก็บไว้ที่นี่แล้วกัน พอแล้วดาริงไม่ใช่โถ พอแล้วพอแล้วพอแล้ว กระตุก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  เห็นได้เถอะ เดี๋ยว ขึ้นไปที่ละชั้นเลย จะเข้าไปรักจะเจ็บช้ำแต่ไม่รู้ทำไมถึงเข้าไปทุกวัน ก็รู้ว่าอยากที่บอกให้วิธีใช้เช้าเรียนอาหารกลางวันแต่ไม่รู้วิธีจะรักเธอไม่มีแปลเขียนไว้ตรงด้านล่าง รักเธอไปหมดหัวใจทั้งที่เธอใช้เพื่อบอก และฉันก็มีแค่หัวใจที่มีวิชัยเพื่อรักเธอ เท่านั้น วิ่งออกไปครับนี่ปาไซเนอร์ปาอัตเนอร์ วิธีการเพิ่มตังค์อย่างรวดเร็ว แค่คุณมีอาหารตามมีโอทุยสนับสนุนเฉยเลย ผมชื่อเอมีเพชรดีกีไว้กินเป็นปีๆของ เอ้ยไม่ใช่อ่ะเฟลไป ดูหน่อยไม่ได้กาฝาก ลืมไปพลังจิต ให้ตายเถอะครัช ตีไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่